สวัสดีครับ นายรวิศุทธ์ คงฉางนะครับ ชั้นม.4/2 เลขที่32ครับ ชื่อเล่นชื่อต้นน้ำครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวยำวุ้นเส้นหน้าโรงเรียนนะครับ นี่ครับ ดูปริมาณครับ ราคานะครับแค่20 บาทครับ อร่อยมากครับ ใบไม้ตกลงมาใบนึงด้วยครับ จะมีลูกชิ้น มี ปลาหมึก มีหมูยอ มีแครอท แล้วก็มี วุ้นเส้นครับ มีวุ้นเส้นครับ มีวุ้นเส้น2วุ้นเส้นนะครับ หมูยอเน้นๆครับ ไปชมคลิปรีวิวร้านอาหารร้านต่อไปเลยครับ สวัสดีครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการรีวิว คิสปี้ครีมครับ มีทั้งหมด3ชิ้นนะครับ แต่กินไป1ชิ้นแล้วครับ ซื้อมาจากนายยงนะครับ ซื้อมาจากนายมือ ดูครับ หวานอร่อยมาก